สวัสดีครับ Cop TV กลับมาพบกันอีกครั้ง ในสัปดาห์นี้เรามีความสนุกสนานและความฮาจาก challenge สนุกๆ ระหว่างผู้รักษาประตูของเพื่อนตำรวจมาฝากกัน เดี๋ยวในช่วง Cop Talk ครับ เรามาติดตามกันว่าทีมไหนและใครที่เจ๋งที่สุดในการวัด skill ครั้งนี้ แต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างของรายการในสัปดาห์นี้กันก่อนครับ
ครับผม เจมส์นะครับพัทละคู่หูเด็กนรก เจ้าเพียว
ครับผมครับวรบแซ่จิ๋วครับอ่าแล้วก็คู่หูผมครับ ไอ้ดำมหาปลัย
วันนี้มั่นใจครับกินนิ่ม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชนะแน่นอน
บอกเพียวลืมตาก่อนไหมพี่
เสียดายไม่น่าวัดเลย
โอ้ไม่น่าเสียดายหรอกน่าไปเตะแบ็คมากกว่านะ
น่าจะเตะแบ็กว่ะ
มาชมเกมโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับเกมที่เพื่อนตำรวจครับบุกไปเยือนอาร์มี่ยูไนเต็ดที่สนามกีฬากองทัพบกครับ เล่นกันท่ามกลางสายฝนครับ ต้องการสามแต้มครับเพื่อนตำรวจเพื่อหนีโซนตกชั้นครับ เกมนี้เพื่อนตำรวจส่งผู้เล่นหน้าใหม่ลงกันครบครันเลยครับทั้งดานโยเซกาอัดนันบาราคัตนะครับขณะที่รีซอร์ธีรเทพวิโนไทยครับมีชื่อเป็นสำรอง เปิดเกมมาครับเพื่อนตำรวจมีโอกาสเยอะกว่าครับจังหวะเปิดลูกนี้แล้วสุรชาติได้โมงครับแม่แต่ผู้ตัดสินครับเป่าว่าเป็นลูกล้ำหน้าไปแล้วครับ วันลบครับเคลียร์ออกมาไม่ดีครับโกลันเยอโควิชลองยิงลูกนี้ยังปัดเอาไว้ได้ครับ ตำรวจบุกต่อครับปกเกล้าให้มาสุรชาติเปิดด้วยซ้ายลูกนี้แล้วชาร์จโอ้โหไม่ถึงครับเซอร์กิโอโซเรสครับนิดเดียวเท่านั้น แล้วก็จบเกมในครึ่งเวลาแรกครับเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ วันนี้นี่เล่นกันท่ามกลางสายฝนอาจจะมีปัญหาสำหรับการเล่นบอลบนพื้นครับ เปิดครึ่งหลังมาประกรณ์เปิดลูกนี้แล้วโมงแล้วปัดโอ้โหสลาวุธกองลาบครับปัดได้อย่างน่าเหลือเชื่อครับลูกนี้ดูครับโมงเต็มๆครับสุรชาติ อู้บินปัดเฉยเลยครับ ดูมุมจากด้านหลังครับ เหมือนจะไปผิดทางแต่มือยังปัดไว้ได้ครับฟรีคิกเยอโควิชยิงลูกนี้ยังรับไว้ได้ครับวันลบแซ่จิ๋ว ยิงเรียดครับวันลบรับได้ครับสบายครับ อดุลเคลียร์ไม่ดีลุยซินโยยิงไปติดเซฟโอ้โหนี่ครับ super save สองครั้งครับของวันลบแซ่จิ๋วครับออกไปได้ดีครับจังหวะนี้ เปิดไปครั้งรังสรรค์แล้วโมลูกนี้ปัดชนคานโอ้โหเซฟอีกแล้วครับสราวุธกองลาบจังหวะเปิดของรังสรรค์เอี่ยมวิโรจน์ครับ ดูครับสุรชาติมงคนเดียวแล้วปัดไปชนคานครับดูครับ โอ้โหไม่มีดวงจริงครับเพื่อนตำรวจเปิดมาลูกนี้แล้วมงข้ามคานอีกโอ้โหวันนี้นี่โอกาสเยอะจริงๆครับเพื่อนตำรวจ เป็นเซอร์คิโอโซเรสครับจังหวะเปิดของอัดนันบาราคัตดูครับโอ้กดไม่ลงครับ ฟรีคิกลูกนี้ยิงครับบาราคัตให้พยายามเล่นลูกสูตรครับ แล้วช่วงนาทีที่เจ็ดสิบแปดครับนี่ครับรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยครับ ประเดิมเกมแรกกับเพื่อนตำรวจแล้วครับ ลงมาแทนรังสรรค์เอี่ยมวิโรจน์ครับ แต่แล้วในช่วงห้านาทีสุดท้ายครับจังหวะเปิดของฟุนายามะแล้วโหม่งลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหอาร์มี่ ได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับชัยนรงค์ทาทองครับกองหน้าตัวใหม่ที่ย้ายมาจาก เอส ซี จี เมืองทองครับ จังหวะขึ้นโหม่งของดานโยไม่ถึงบอลครับแล้วบอลไปถึงชัยนรงค์ครับ ให้อาร์มี่ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับช่วงท้ายเกมธนาชนะบุตรครับพยายามลากแล้วลองยิงลูกนี้ก็ทุบทิ้งไม่ได้ครับสราวุธ แต่ก็ไม่ทันครับเพื่อนตำรวจครับบุกไปแพ้ให้กับอาร์มี่ยูไนเต็ดครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับโดนยิงในช่วงท้ายเกมต้องบอกว่าเพื่อนตำรวจนี่ มีโอกาสเยอะมากครับในเกมวันนี้ แต่ยังไม่ผ่านมือของสราวุธกองลาบครับ สรุปตารางคะแนนโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับอันดับหนึ่ง เอส ซี จี เมืองทองครับสี่สิบเก้าคะแนนอันดับสองบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสี่สิบหกคะแนนอันดับสาม บี ซี แล้วก็ชลบุรี เอฟ ซี ครับมีสี่สิบสี่คะแนนเท่ากันขณะที่เพื่อนตำรวจครับหล่นมาอยู่อันดับที่สิบห้าครับมียี่สิบสี่คะแนนครับ ตามหลังแบงคอกอยู่เจ็ดคะแนนนะครับตอนนี้ นัดต่อไปครับวันเสาร์นี้ครับเพื่อนตำรวจเปิดบ้านพบกับศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกาที่สนามธรรมศาสตร์รังสิต
ช่วง Third Eye ในสัปดาห์นี้เราพาไปชมภาพบรรยากาศสุด exclusive ในห้องพักนักกีฬาของเพื่อนตำรวจ ซึ่งตอนนี้นักเตะหลายๆคนกำลังนวดกระตุ้นกล้ามเนื้ออยู่ หนึ่งในนั้นก็คือคนนี้ครับ นักเตะขวัญใจเพื่อนร่วมทีมอย่างบังดุลครับ อดุลหมื่นสมานนี่เอง เดี๋ยวไปฟังกันครับว่าเขาจะทักทายอะไรเราบ้าง
อย่าถ่ายใกล้ๆ เห็นเยอะ เห็นเยอะ อย่าถ่ายใกล้ๆ
แม่กลัวคนจะเห็นริ้วรอยหรือยังไงครับบังดุล ไม่ต้องกลัวหรอกครับ เพราะเห็นกันไปหมดแล้ว ยังไม่จบนะครับบังดุลมีเรื่องที่จะพูดกันต่อ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
ซูมเลยครับเห็นกล้ามเนื้อไหมครับ กล้ามเนื้ออะไร เห็นกล้ามเนื้อไหมครับ นี่ครับกล้ามเนื้อของปกรณ์ครับ คนนี้คือปกรณ์นะครับผม ดูกล้ามเนื้อของเขาดีๆครับ เป็นมัดๆเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ปกรณ์
อ้าวบังดุลครับไงอามผิดคนซะงั้นละฮะเน่มันเจ้าต่ออิทธิพลนะฮะไม่ใช่เจ้าบาสปกรณ์นะบังดุล
ผิดคนผิดคน ผิดคนครับผิดคนครับอิทธิพลครับอิทธิพล ดูกล้ามเนื้อเขาครับนี่กล้ามเนื้อคนเล่นบอลมานาน
Pushing yourself to the limit.
Pulling out all the stops.
そして自分を信じること。
Aproveitar as oportunidades.
Muchas horas de entrenamiento.
เพื่อน เติมเต็มเรื่องดีๆให้กับชีวิต เติมให้เต็มคำว่าเพื่อน เบียร์เป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้
ช่วงที่ สอง ของรายการกับช่วงของ Cop Talk ซึ่งสัปดาห์นี้เรานัดบรรดาผู้รักษาประตูมือดีทั้ง สี่ คนมาดวล challenge กัน ในชื่อที่ว่า COP ที วี Goalkeeper Challenge สัปดาห์นี้รับประกันความสนุกสนานและความมัน แต่ว่าใครจะดีกว่าใคร และฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
อยากให้แนะนำหัวหน้าทีมสองทีมครับพี่เจมส์กับวันลบครับแนะนำคู่หูเราหน่อยวันนี้เป็นใครดีกรียังไงบ้าง
เอาเอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
ครับผม เจมส์นะครับภัทรปิยพัฒน์กิติครับ ส่วนนี่คู่หูเด็กนรก เจ้าเพียวรัตนัยสองแสงจันทร์ วันนี้มั่นใจครับกินนิ่ม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลืมตาก่อนไหมพี่
ครับผมครับวรลบแซ่จิ๋วครับอ่าแล้วก็คู่หูผมครับ ไอ้ดำมหาปลัยสมพงษ์ยอดอาจครับ
ดูที่รองเท้า
ดูรองเท้าด้วยพี่นี่ดูรองเท้ายังเหมือนกันเลย เดี๋ยวจะดูครับใครจะแน่กว่ากันวันนี้
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่ง
วันนี้ในการแต่งตัวนี่ถามก่อนรองเท้าเนี่ยเหมือนกันนัดกันมาหรือเปล่า
โอ้ไม่ได้นัดครับพี่
เอาเลย
ปกติอยู่แล้วครับ
ปกติกัน
แสดงว่าเราเนี่ยแบ่งพรรคแบ่งพวกกันชัดเจน
แบ่งกันตั้งนานแล้วครับ เข้ากันตั้งนานแล้ว จากที่เคยสัมผัสกันมานะครับ ปกติก็เล่นเกมกันประจำอยู่แล้วพวกเตะชนคานพวกยิงประตูแข่งกันเนี้ยก็จะโดนเป็นประจำอยู่แล้ว
ยัง เรา เนี่ย เราใครใครเขาโดน
คือคือเขาโดนเหรอ
เราเนี่ยแหละ
ฝั่งนี้นะ
ไอเนี้ย แพ้ประจำอยู่แล้วเนี่ย
ผม คืนนี้ไม่ต้องไม่ต้องพูดเลยเนี่ยตรงๆเลยเนี่ยสิบแปดนี่โดนมาสามเดือนแล้วเนี่ยค่าน้ำยังไม่จ่ายเลยเนี่ย
สองเดือนพี่
เอากี่เดือนนะโอ้สองเดือน
ที่ผ่านมามันก็นะ อ่อยให้
มันมีการพัฒนามั้งพี่
เออวันนี้เอาจริง ออกสื่อต้องเอาจริงครับ
วันนี้ วันนี้แล้วครับสี่สี่เกมหลังจากได้รับฟังกติกาไปแล้วคิดว่าเป็นไงบ้างครับไหวไหม
พูดตรงๆเลยครับมันต้องมีแต้มอยู่แล้วแต่ละเกม
ของเราอะ
ไม่โดนลูกโป่งก็ต้องเข้าอ่ะ
เราเราเราเน้นเน้นประคอง
เราเน้นประคองดีกว่า
ประคองให้โดนลูกโป่งก่อน
โอ้ย มาเหนืออีกไม่โดนอายเขาไหมเนี่ย
จะมีแต้มสักเกมหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ไม่โดนอาย
กติกาการแข่งขันในเกมที่หนึ่งกับการยิงฟรีคิกฝ่ายไหนยิงโดนลูกโป่งรับไปทันทีสองคะแนนแต่ฝ่ายไหนยิงเข้าประตูจะได้ทันทีหนึ่งคะแนนซึ่งแต่ละทีมจะมีโอกาสยิงทีมละสี่ครั้ง
เตะก่อนเตะก่อน
รอรอนับคะแนนดีกว่า
โอเค
เลยเลยเขตไปเนี่ย
ดูดูโอ้ดูลูกแรกก็รู้แล้ว แดดร้อนเพียวไม่รีบโอ้ยสองศูนย์
จานหลับตาเตะดีกว่าทั้งนั้นนะ
โอ้ยตายแล้วกินนิ่มอีกแล้ววันนี้
เขาก่อนไหม
ตายเตะประคองอย่างนี้ตายแล้วเตะประคองแล้วตาย เอ้ยอย่างนี้
ไงเนี่ย
เห็นเห็นอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แน่นอนแน่นอน
เสียดายเสียดาย เราเน้นลูกโป่งไปหน่อย
โอ้โหไม่
จานเราไม่เน้นผลชัยชนะใช่ไหมจานผมว่าจานไปเตะแบ็คดีกว่า
โอ้โห โอ้
เฮ้ยจานเอาแบบชิปๆอ่ะ
เราต้องวัด
เอาตลับนี้
เสียดายไม่น่าวัดเลย
โอ้ไม่น่าเสียดายหรอกน่าไปเตะแบ็คมากกว่านะ
น่าจะเตะแบ็คว่ะผิดหวังผิดหวังผิดหวังจริงๆนะ
มาจบเกมแรกไปด้วยคะแนนสองต่อสองนะครับว่าแต่เจ้าลองนี่ถือว่าเป็นตัวทำลายเกมหรือเปล่าเนี่ยยิงเนี่ยไม่เข้าประตูเลย มาต่อกันเลยครับกับเกมที่สองกับการขว้างบอลระยะไกลซึ่งกติกาก็คือแต่ละทีมมีโอกาสขว้างกันฝั่งละสี่ครั้งขว้างโดนคานรับไปเลยสองคะแนนขว้างโดนลูกโป่งก็สองคะแนนแต่ถ้าขว้างเข้าประตูรับไปเบาๆหนึ่งคะแนนเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า skill ของผู้รักษาประตูแบบนี้ทั้งสองทีมเนี่ยจะทำได้สักกี่คะแนน
ความมั่นใจ
ก็เหมือนเดิมครับพี่
ทำไมเสียงเบาจังจาน
เริ่ม
เสียงมันอ่อยลง
มา
เริ่มเริ่มแล้วเริ่ม เริ่มผิดหวังกับตัวเองเมื่อกี้ โอ้ตายคว้างอย่างนี้ตาย ตาย โอ้โหตายเด็กแรงเยอะเกินโอ้โห มีขู่มีขู่
ก็ก็แค่วอร์มอ่ะ
แค่วอร์มไหม
โอ้ทำจริงมันได้อย่างนี้ไหม
แค่วอร์มแค่วอร์มไม่น่ากลัว
จริงให้มันได้
สู้ๆ
โอ้คานชัวร์
โอ้โห หนึ่ง โอ้สมพงษ์ โอ้ย
เอาดิ
ขอแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย แรงเยอะ เลยวันนี้ เข้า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 
เข้าครับได้หนึ่งครับ
ดูดู
อ๋อเราก็มีสี่แต้มอ่ะ
ดูดูสองคนนี้ก่อนแรงเยอะไหม ไม่ได้กดดันนะเนี่ยไม่ต้องกดดันไม่ต้องไปกดดัน โอ้ ประคอง
ห้าสามครับหนึ่งคะแนน
แซงแซงตีแล้วแซงไปก่อน
เฮ้ยเลยเขตปะวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เข้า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 
ห้าสี่ครับ
เฮ้ยอย่างดีก็แค่เสมอ
เฮ้ยลูกโป่ง
ห้าเท่าครับลูกสุดท้ายครับจะแซงไหม
แซงมาไหม
โอ้โหประคองว่ะ
โอ้ตี
พี่แรงเยอะคนเดียว
พี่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 ออกลูกนึงเหรอ
อืม
ตั้งแต่แรกพี่ออกกี่ลูก
สามแล้ว
โอ้จาน
แรงเยอะเกินวันนี้ไม่รู้เป็นไร
โอ้
เกมที่สองสรุปว่าไม่มีฝ่ายไหนขว้างชนคานหรือโดนลูกโป่งเลยนะครับแต่ฝั่งของวันลบก็เหมือนเดิมครับข้ามคานไปหนึ่งลูกจากเจ้าเก่าหน้าเดิมหัวหน้าวันลบนี่เองสรุปคะแนนหลังจบเกมที่สองเป็นอันว่าทีมของภัทรนำอยู่หกต่อห้าคะแนนเดี๋ยวช่วงหน้าครับมาลุ้นกันต่อกับอีกสอง challenge ที่เหลือและบทลงโทษของผู้แพ้ว่าจะฮาขนาดไหนช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ เข้าสู่เบรกที่สามของ COP TV Goalkeeper Challenge กับอีกสอง Challenge สุดท้ายที่ตอนนี้ทีมของภัทรนำทีมวันลบอยู่หกต่อห้าคะแนนและเกมที่สี่นี้เป็นทักษะการวางบอลที่แม่นยำโดยจะมีกรอบกรวยวางเป็นสี่เหลี่ยมและมีวงกลมวางอยู่ด้านในทีมไหนวางบอลลงในกรอบสี่เหลี่ยมรับไปเลยหนึ่งคะแนนแต่ถ้าวางบอลลงในวงกลมรับไปทันทีสองคะแนนเต็มๆไปชมดีกว่าครับว่าใครจะวางบอลแม่นยำขนาดไหน
ตอนนี้ทีมพี่เจมส์นำอยู่หกต่อห้าวางแผนยังไงครับพี่เจมส์
สี่ลูกแปดคะแนน
นั่นเหรอนั่นนั่นเรียกแผนเหรอ
อืม
สิบสิบสี่
อืมเฮ้ยเรา เราไม่ต้องพูดมาก
สี่ต่อหก
เราใช้เราใช้
เราปฏิบัติเราไม่ต้องเน้นทฤษฎี
เราปฏิบัติเราเห็นเราเห็นเห็นกันไงเข้าใจปะ เพราะเมื่อกี้ใช้แรงเยอะไปหน่อย
ผมเหรอ
ตายแล้วมาแป๊กอีกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
โอเคเฮ้ยสองแต้มตลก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 
ยังไม่เข้าครับไม่เข้าครับ เอ้ย
จานบอกไม่เข้าเถียง
โทษโทษขอโทษขอโทษ เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้ เฮ้ย
โอเค
โอกาสเป็นของเราแล้วเนี่ยสมพงษ์บอกตรง
ถึงเบ้าถึงเบ้า โอเค เข้าครับ
เถียงเถียงเนี่ยเถียงเนี่ยอาจารย์โอ้ตาย ตายตาย ตายตาย
กีดขวางการเล่นนะ
เทคนิคมากเหลือเกินทีมนี้ รออยู่ ตายมั้งพอแล้วมั้งสองสามคนเนี่ยโอ้ตาย
เห็นการวางบอล
โอเค
การวางเท้า
เฮ้ยเฮ้ย อย่า โอ้ตายเลยอุตส่าห์โม้เขาไว้ตั้งเยอะเนี่ย สามเกมยังตามเขาไม่ทันเลยเนี่ย
มาสรุปได้ว่าทีมของวันลบยิงเข้าไปแค่ลูกเดียวนะครับขณะที่ทีมของพัตระยิงไปได้หนึ่งลูกทำให้ตอนนี้ทีมของพัตระนำอยู่เจ็ดต่อหกคะแนนต้องไปตัดสินกันในเกมสุดท้ายแล้วนะครับกับการดวลจุดโทษแบบตอกส้นแต่ใครจะอยู่ใครจะไป เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
พร้อมไหมครับกับเกมต่อไป
โอเคครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วชั่วโมงนี้
พอแล้วเราไม่ต้องออกตัวดีกว่า
เสียมาเยอะแล้วชั่วโมงนี้เสียมาเยอะแล้วไม่ไหวแล้ว
ใครเริ่มก่อนครับ ใครยิงก่อนใช่ไหม
ใครยิงก่อนโอ้จะไปถามเขาทำไม วันนี้วันนี้ทีมเราไม่มีอะไรดีเลย
อันนี้เขาเรียกว่าลูกปิดวิญญาณ ซ้ายดีกว่าพี่
ซ้ายนะ
มันไปดักแล้ว
ขวากันขวานะขวาครับ เอ ขวาครับ เอ เอาเสมอ
เดี๋ยวเสมอเสมอมีเกมเปล่า
ไว้ครู
แบบนี้แบบนี้กดดัน
โดนบอลนี่
ไป
มีเกมไหม มีเกมไหมเนี่ย
สรุปผลการแข่งขัน COP TV Goalkeeper Challenge ก็เป็นนั้นว่าทีมของพัตระและรัตนัยเฉือนชนะทีมของวันลบและสมพงษ์ไปได้เจ็ดต่อหกคะแนนครับและทีมของเจ้าลองและเจ้าเอต้องโดนลงโทษจากการพ่ายแพ้ในครั้งนี้แต่ว่าบทลงโทษจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
บทลงโทษครับเพียวเป็นไงบ้าง
ก็บทลงโทษนะครับลูกโป่ง สามอันเป่าให้แตกทั้งหมด ส่วนพี่รองก็เป่าสองอันนะพี่
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า
น่าจะรู้อยู่
เราทำคะแนน
ใช่พี่
ทำคะแนนได้เหรอ
เสีย
อ่ะเริ่มเลยครับ
แป๊บนึงพี่
โอ้ เดี๋ยวหูว่า
ไกลแล้วไกลแล้วลองทีเดียว
มึงจะแตกตอนไหนเนี่ย เป่ายันลิก
บีบบีบบีบ
โอ้เสียวไม่แตกอ่ะพี่
เกิดมาไม่เคยเป่าลูกโป่งแตกเลยนะพี่
เป่าเป่าไม่แตกก็ถือไม่จบนะ
เดี๋ยวเหนื่อย
โอ้พี่ยังวิจารณ์อีกเหรอลูกโป่งหนาเนี่ยโอ้แล้วใครเอามาเนี่ย
เฮ้ยลองมาแรงไว้เฮ้ย
ต่อหน้านะต้น
ไอ้เหี้ยวเราสงสารมันลดให้สองลูกครับ
เออเออเออ
ตกใจ
โอ้ย
ใจมา
ไม่เมื่อกี้มันแตกเองพี่ไม่ได้ทำอะไรพี่ปิดแค่นี้เอง
โอ้พี่หมดแรงจริงนะเหนื่อยกว่าเตะบอลอีก
หน้ามืดเลยเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้ ลมมันย้อน
เต่าเดิมเป๊ะ เป่าไปทำไมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยอย่าให้เสียศักดิ์ศรีอย่าไปเหยียบนะเสียศักดิ์ศรีเลยนะ
หรือผมให้เลือกหรือจะให้พี่เจมส์กับเพียวเอาลูกโป่งมีน้ำปลา
เออ
เอาไหมพี่
เออยอม
โอเค
ผมผมไม่กล้าต่อแต่พี่ พี่ไหนๆก็มาด้วยกันทาง
อีกแล้วเหรอ
เออ
เออเอาเปียกก็เปียกด้วยกันเอา เออ เอาทำอะไรก็ทำแล้ว วันนี้วันนี้ก็แพ้แพ้เป๊ปซี่ก็แพ้ challenge ก็แพ้
เอออะไรพี่
ไม่แตกก็ไม่เป็นไรปลาฟรี ไม่แตกอ่ะ เอาแตกนะ อืมต้องเอาคนที่แพ้ ต้องเอาให้ลอง
ไม่ใช่ผมอ่ะ
ให้เอาคนทำแพ้
โอเคครับผม
มันเป็นไปตามความคาดหมายอยู่แล้วครับ
ไม่น่าจะพูด
ไม่
ดูเป่า
ไม่ต้องไม่ต้องให้คุยมากครับดูที่ผลงานก็แล้วกัน
ดูบทลงโทษผมก็โดนหนักอยู่คนเดียว น้องผมไม่ยอมเป่าให้แตกเลยครับเนี่ย
อะไรนะ
เป่าให้แตกก็ได้ไม่ต้องเปียกเลยเห็นไหม
ก็คือถ้าพี่ขว้างเตะเข้าก็อาจจะชนะ
ใครใคร
โอเค วันนี้ผมแพ้แล้วขึ้นทั้งห้องนะ
ก็ดูจากผลงานแล้วก็
แพ้เพราะ
แพ้เพราะ
เพราะทีมเราเป็นทีมใช่ไหม
คือไอ้ง่ายๆไม่ทำไปทำนี่ยากให้มันง่ายๆแต่มันก็ไม่ง่าย
โอเค อืม
มันยากหรือมันง่ายไม่รู้
เออ แล้วตกลงมันง่ายหรือมันยาก
อยู่ที่พี่อ่ะ
วันนี้สรุปว่าก่อยครับทั้งสองคนทำอะไรไม่ได้เลยแพ้ก็แพ้เปียกก็เปียกครับ
เวลาอากาศมันร้อนไง
โอเค
ชุ่มฉ่ำ
แมตช์หน้ามีแก้ตัวเจอกันคร
สวัสดีคัรับ
บ
และนี่ก็เป็น challenge สนุกๆที่บรรดาผู้รักษาประตูของเราทั้งสี่คนมาร่วมสนุกกันก็ได้ทำให้เห็นแล้วว่าความสนิทสนมและบรรยากาศในทีมที่เป็นกันเองจากทั้งสี่คนด้วยนะครับช่วงต่อไปครับกับ Quiz and Answer กับคำถามที่แฟนบอลฝากไว้ในเพจของรายการสัปดาห์นี้เขาจะถามใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ คำถามแรกครับจากคุณออเรนจูบุครับถามลีซอธีรเทพวิโนไทยว่าถ้าพี่ลีซอเตะเข้าประตูพี่ซอเนี่ยจะใช้ท่าดีใจท่าไหนเป็นท่าเดิมหรือเปล่า
คงไม่ใช่ท่าเดิมนะครับถ้าท่าดีใจก็คงเป็นท่าใหม่ แต่ว่าก็เดี๋ยวให้ดูเองแล้วกัน คงบอกไม่ได้ว่าท่าอะไร เพราะว่าถ้าบอกไปเดี๋ยวมันจะไม่ไม่เซอร์ไพรส์ไม่สนุกนะครับ ก็รอให้ยิงประตูได้แล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูครับว่าเป็นท่าอะไร เอ่อท่าเดียวเก่งไหมอันนั้นอันนั้นของผมครับผม <laughs> อันนั้นผมก็มันย้ายทีมแล้วก็ต้องเปลี่ยนท่าอะไรใหม่ๆมันก็ต้องก็ต้องต้องมี ให้อะไรเขาเรียกอะไร ทีมใหม่ก็ต้องมีอะไรใหม่ๆให้มันแปลกตาขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวเอาเอาเอาผลงานในสนามก่อนยิงประตูให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ
คำถามที่สองครับจากคุณแทนณดอนเมืองถามเจ้าบาสประกรณ์เปรมพักว่าพี่บาสประกรณ์พี่กินอะไรเข้าไปครับทำไมพี่เท้าหนักและก็แรงเยอะจริงๆ
ก็กินข้าวเหมือนคนทั่วไปนี่แหละครับ แล้วเราก็เล่นฟิตเนสตามที่นักฟิตเนสของทีมให้เล่นแล้วก็ เสริมกล้ามเนื้อเอง ก็มาก่อนเพื่อนฝึกยิงฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาหารเราเรากินเลือกกินแบบไหน
ก็กินเหมือนคนทั่วไปเนี่ยนะครับ กินตามสบายครับ
ไม่ได้ fix ไม่ได้ fix มื้อใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ fix ครับครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดครับของรายการ COP TV ในสัปดาห์นี้อย่าลืมนะครับเสาร์ที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้เรามีนัดกันที่ธรรมศาสตร์รังสิตกับการเปิดบ้านพบกับศรีสะเกษ เอฟ ซี ในเวลา สองทุ่มตรงเพื่อสามคะแนนที่สำคัญยิ่งวันนี้หมดเวลาแล้วเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ